ยืนงามด้วยใจ เขตสิบเจ็ด
ให้แนวคิดที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ก้าวไกล
เลยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เก็บแล้วก็ตักตวง
รวมพลังอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว
สิ่งที่ได้ความรู้จากผู้อำนวยการ
ในเส้นทา
ซึ่ง
ง
มีประสบ
พัฒนางานนิเทศ สู่ความสำเร็จทุกอย่าง ก้าวไปด้วยความหวังเพื่อการศึกษา ของไทย วหนึ่ง รุ่นสามเขตสิบเจ็ดเราภูมิใจ ก้าวไปด้วยหัวใจ ศึกษานิเทศของแผ่นดิน
อดทนของพวกเราเนี่ยให้ความรู้ของที่เราเอาไปได้เนี่ย
เก่งรอบรู้ทีมเรานี้มุ่งมั่นทำดีไม่เคยสิ้นด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
ก็เชื่อมั่นว่า พวกเราทุกคนจะนำคำแนะนำนะครับ ขอบคุณ ครับ
นิเทศไทยเพื่ออนาคต
ท้ายที่สุดขอ กล่าวคำขอบคุณมาก ขอบคุณครับ แล้วก็การบ่ม หรือกระบวนการเพาะนะครับและเชื่อว่าหลายๆศึกษานิเทศเนี่ยที่ได้ฟังตรงนี้เนี่ย มีการปลุกมีการเพาะกระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อวานได้คุยกับศึกษานิเทศ
นิเทศดูแล ช่วยครูให้ก้าวไกล
ท่านหนึ่งนะครับว่าวันนี้ที่เราผ่านวันแรกไปรู้สึกว่าเราระยะนี้เป็นระยะสุดท้ายนะครับ
รวมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร
ของการนำเสนอผลการปฏิบัติงานนะครับในด้านของการ
นำแนวคิดสร้างจริง
พัฒนานิเทศของศึกษานินะครับแล้วก็
สู่ห้องเรียนทุก
ได้รับกระบวนการ
ครับศึกษานิเทศของเราครับรุ่นเราทั้ง
ที่ไกล เครือข่ายเข้มแข็ง
หลายๆจังหวัดนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นออนตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ช่วยกัน ทุกเส้นทา
แล้วก็มีออนไลน์นะครับของการที่เราไป onsite มานะครับรวมถึงวันนี้นะครับ
นะคะจาก
งวหนึ่งพลังสร้างสู่อนาคตที่สดใส
ตัวแทนศึกษานิเทศแต่ละจังหวัดค่ะแล้วก็ ลำดับถัดไปค่ะก็จะเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ศึกษานิเทศพี่เลี้ยงค่ะมอบเข็มนะคะให้กับพวกเราค่ะ
รวมพลังหัวใจ
แล้วก็ลำดับ
ฝันใหญ่ที่ยิ่งใหญ่
ที่สี่ค่ะก็จะเป็น มอบ
เขตสิบเจ็ดร่วมทางไม่เคยปล่อยให้
เราก็จะมีการปรับรูปแบบ
ใครเดียวได้
รูป
การเทศการศึกษานะครับ
ศึกษานิเทศไทย
โดยกระบวนการนิเทศแบบ coaching
ก้าวไปด้วยใจนิรันดร์
นะครับการสอน
งานสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการ
รุ่นสาม
เน้น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสองนะคะ
เราภูมิใจ ก้าวไป
ดูแลในเรื่องของการพัฒนา
ด้วยหัวใจ
ค่ะ
ศึกษา
เครื่องมือที่ใช้คือแบบ
นิเทศของแผ่นดิน
จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ
เก่ง รอบรู้ทีมเรานี้มุ่งมั่นทำดีไม่เคยสิ้นด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
โดยใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมก็คือ บี แอลซีนะคะภาษา ที่สาม
นิเทศไทยเพื่ออนาคต
เรื่องวิทยาศาสตร์สุโขทัยเขตสองนะคะจะขออนุญาตรายงานผลการนิเทศการศึกษานะคะ
น
ในโครงการนี้ที่จะทำแผนที่จะให้
วัยค่ะ โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบ ไพดี ของโรงเรียนขนาดเล็ก อันนี้ขออนุญาตนะคะแค่
บางคนก็ติวตรงกับคุณ
ทุกท่านนะคะเมื่อวานนะคะก็รู้สึกชื่นชมนะคะ เพราะว่าทุกท่านน่ะล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความสามารถที่หลากหลายนะคะการคิดการทำการแสดงออกนะคะซึ่ง เป็นทักษะนะคะ ที่จะนำไปสู่การเป็นศึกษานิเทศก์นะคะศึกษานิเทศก์ของเรานะคะจะต้องเป็นผู้ที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นคนที่สร้างสรรค์นะคะ
ยืนงามด้วยใจ เขตสิบเจ็ดก้าวไกล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
รวมพลังอย่างมั่นคง
น้องๆทุกคนเนี่ย มองมองดูแล้วนะคะ
ไม่หวั่นไหวในเส้นทาง
ในอนาคตนะคะน้องๆทุกคนล้วนจะเป็นศึกษานิเทศก์มืออาชีพการศึกษาขอบคุณค่ะ
พัฒนางานนิเทศสู่ความสำเร็จทุกอย่าง
ทางภาษาของสหภาพยุโรปหรือเราที่เราเคยได้ยินกันว่าซี
ก้าวไปด้วยความหวัง
เอฟ อาร์ นะคะ
เพื่อการศึกษา
ในการจัดทำแผนนี้นะคะ
ของไท
ใช้กระบวนการนิเทศแบบ
ย
อำเภอพบ
วหนึ่ง
หนึ่งจุดหกสองนะคะแล้วก็มา
รุ่น สามเขตสิบเจ็ดเราภูมิใจ ก้าวไปด้ว
เราก็ร่วมกับ
ยหัวใจ ศึกษานิเทศของแผ่นดิน
ผู้เข้าอบรมอย่าง และ
เก่งรอบรู้ทีมเรานี้มุ่งมั่นทำดี
ส่วนการ ศึกษาผู้สูงอายุสองก็เรียบร้อย ใน สองพันเรื่องนี้ก็จะมีด้อย
ไม่ เคยสิ้น ด้วยหัวใจ
การจัดการเรียนรู้ระดับกลางนะที่
ที่ ยิ่งใหญ่นิเท ศไทยเพื่อ
นะครับ
ก็
อนาคต
ชี้แจงแล้วก็วัตถุประสงค์กระบวนการการทำงาน ประจำวันนะคะที่จะติดตาม กิจกรรมการ
เพชรบูรณ์เขตสามนะคะมีโรงเรียนสังกัดทั้งหมด
นิเทศดูแล
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโรงเรียนนะคะ
ช่วยครูให้ก้าวไกล
มีการต้องขอ
ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ออกตัวไว้ก่อนว่า
กับโรงเรียน
ไม่เคยทอดทิ้งใคร
ตัวอย่างดีๆให้กับโรงเรียนสอน ทั้งในระดับเขตพื้นที่แล้วก็ใน
นำแนวคิดสร้างจริงสู่ห้องเรียนทุกที่ไกล
ในระดับกลาง ที่ในระดับประเทศ อันนี้คือการให้ซี เอฟ
ทำงานพื้นที่ของเราที่มีประสบการณ์เหมือนกันแต่แนวทางนะคะเพิ่มเติมนะคะในส่วนนี้
เครือข่ายเข้มแข็ง ช่วยกันทุกเส้นทา
นะคะคือเรานะคะจะทำยังไง
ง
การเปลี่ยนแปลงอย่างไรเด็กได้อะไรเราจะต้องมีแผนในศึกษานิเทศด้วยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง นักเรียน
วหนึ่งพลังสร้างสู่
ที่หนึ่งได้รับนำเสนอ
นะครับแม้เราจะนำเสนอเป็นคนแรกนะคะก็อยากให้นั่งฟังเพื่อน
อนาคตที่สดใส รวมพลังหัวใจ
เรื่องของการสื่อสารค่ะ
ฝันใหญ่ที่
โดยกระบวนการนี้ดิฉันใช้กระบวนการของ
ยิ่งใหญ่
ไพดี นะคะ ที่จะเน้นให้
เขตสิบเจ็ดร่วมทาง
ในท้องถิ่นครับ แล้วก็เป็น
ไม่เคยปล่อยให้ใครเดียวดายศึกษา
ดังนั้นเนี่ย จะได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อสร้างความเข้าใจและความเข้าใจในห้องเรียนค่ะ
นิเทศไทย ก้าวไปด้วยใจ
ในส่วนของ
นิรันดร์
งานฟังก์ชัน Agenda ต่างๆครับที่ผมจะรับผิดชอบก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้นะครับ
ว หนึ่งรุ่น สามเขตสิบเจ็ด
แล้วก็
ไปครับในระดับเครือข่ายครับ
เราภูมิใจ
ในเรื่องของ
ก้าว ไปด้วยหัวใจ
ประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จนะครับให้กับครูในเครือข่ายนะครับได้
ศึกษานิเท ศของแผ่นดิน
การ
เก่งรู้
ยกตัวอย่างที่ครู
ทีมเรานี้มุ่งมั่นทำดีไม่เคยสิ้น
ของ การศึกศึษานี้นะคะ
ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่นิเทศไทยเพื่ออนาคต
พบว่าผู้สอนนะคะตามสอนนะคะ คุณ คุณค่านะคะใน เว็บไซต์ของ Academy นะคะแล้วก็ เข้าล็อก
ครู ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ในสาขาวิทยาเขตเพชรวังโป่งเนี่ยมี หกสิบสี่
ครบหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับเราก็ไปเติมเต็มได้ครับ ก็เลยมองว่า
Value Attitude กับการขับเคลื่อนเป็นคุณธรรมผ่าน พี แอล ซี นะครับ แล้วก็มีตัวแปรส่งเสริมคือ Moral Leadership คือผู้ภาวะผู้นำเชิงคุณธรรม
ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านสานิตผู้เรียนครับที่
ศึกษานิเท
เพียงเมื่อ
ศวหนึ่ง
และ
รุ่นสาม
ยกระดับนะคะ นี้ก็
ยืนงามด้วยใจ
โรงเรียน
เขตสิบเจ็ดก้าวไกล
กาญจนาภิเษกก็เป็น ห้องเรียนหนังสือ
เรื่องการนิเทศเพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี
รวมพลังแน่นแฟ้นยังมั่นคง
ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอไอ นะคะพัฒนาสื่อการเรียน
พัฒนางานนิเทศทุกเส้นทาง
ครูที่เข้าร่วมโครงการ นะคะอบรมนะคะมีผลสำเร็จทางการเรียนวิชาภาษาไทย
ก้าวไป ก้าวไป
และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน
ยังมั่นคง เพื่อการศึกษาไทยที่ยืนยง
นะคะก็ ต้องนำข้อมูลตรงนั้น
เก่งรอบรู้ทีมเรานี
นำมาพัฒนาต่อค่ะ นำข้อมูลตรงนั้นมาพัฒนาต่อเช่นสมมติว่า
้หัวใจใหญ่ยิ่ง
เรารับผิดชอบโครงการหรือตัวที่เขามอบหมายทำโครงการแล้วเรารับผิดชอบ
มุ่งมั่นทำดี นิเทศดูแลครูให้ก้าวไกล เติมเต็มคุณภาพ ทุกแห่งหน
ของศึกษานิเทศก์ต่างๆนะครับ
ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สม่ำเสมอ
ค่ะก็ขอบพระคุณ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิและก็ศึกษานิเทศก์ที่
เคียงคู่กัน ไม่เคยทอดทิ้ง
ท่านนะคะ เมื่อประ
ก้าวไปก้าวไปยังมั่นคง เพื่อการศึกษาไทยที่ยืนยง เก่งรอบรู้ ทีมเรานี้ หัวใจใหญ่ยิ่ง
ว่า ศึกษานิเทศอย่างนิเทศศาสตร์หรือ
มุ่ง มั่น
เป็น
ทำดี
โมเดลไอดอลที่ทุกคนน่าจะไปถึงแบบนี้ได้ที่เป็นผู้นำเชิงวิชาการที่ช่วยพวกเราพัฒนาการเรียนรู้ทางศึกษา
เครือข่ายแข็งแกร่งทุกเส้น ทาง วหนึ่งรวมพลังสร้างอนาคตสดใส
ย้อนกลับไปตั้งแต่ระยะที่หนึ่งระยะที่สอง
รุ่นสามเขตสิบเจ็ดภาคภูมิใจ
ครับนำไปใช้ในเขตพื้นที่ตามบริบทของท่านเอง
เดินไปด้วยใจศึกษานิเทศของแผ่นดิน
แนวทางใหม่ วิธีใหม่ ให้เรียนรู้ ขอเชิดชูนำไปใช้ให้สรรพสรร นิเทศงานเพื่อพัฒนา เป็นที่รัก ไม่ย่อพักสู่ครูและนักเรียนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทั้งสี่จังหวัดกล่าวคำขอบคุณได้
ก้าวไป
เช่นเดียวกัน
ก้าวไป
ว่าศึกษานิเทศเนี่ยมีธรรมาภิบาลหรือเป็น
ยังมั่นคง เพื่อการศึกษา
วหนึ่งไอดอลที่ทุกคนน่าจะไปถึงจุดแบบนี้ได้ที่เป็นผู้นำทางวิชาการที่ควบคู่พัฒนาการเรียนรู้นักศึกษาครับขอบคุ้ณมาก
ไทยที่ยืนยง เก่งรอบรู ทีมเรานี้ หัวใจใหญ่ยิ่ง
อบรมของพวกเราเนี่ย
มุ่งมั่น
ให้ตามความลึกๆของที่ตอบผมไปได้เนี่ยก็เชื่อมั่นว่า
ทำดี
พวกเราทุกคนเนี่ยจะนำคำแนะนำนะครับของ เรียกว่าการบ่ม วันนี้ก็เป็นการเพาะนะครับและเชื่อว่าหลายๆศึกษานิเทศเนี่ยที่ได้ฟังตรงนี้เนี่ยมีการบ่มมีการเพาะกระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อวานก็คุยกับที่ท่านประธานว่าวันนี้ที่เราผ่านมาแรกไปรู้สึกว่าเราได้
ย้อนกลับไปตั้งแต่ระยะที่หนึ่งระยะที่สอง
ศึกษานิเท
ครับนำไปใช้ในเขตพื้นที่ตามบริบทของท่านเอง
ศวหนึ่ง รุ่นสาม ยืนงามด้วยใจ
เลยครับการศึกษานิเทศ
เขตสิบเจ็ดก้าวไกล
ของเราครับรุ่นเราทั้ง หลายๆจังหวัดนะครับทั้งไม่ว่าเป็นออนไลน์ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
รวมพลังแน่นแฟ้นยังมั่นคง
แล้วก็มีออนไลน์นะครับกับการ ที่เราไป onsite มานะครับรวมถึงวันนี้นะครับ
พัฒนางานนิเทศทุกเส้นทาง ก้าวไปก้าวไป
ระยะนี้เป็นระยะสุดท้ายนะครับของการนำเสนอผลการปฏิบัติงานนะครับด้านของการ
ยังมั่นคง เพื่อการศึกษาไทยที่ยืนยง
นำนิเทศเข้าไปใช้นะครับ แล้วก็ ได้รับกระบวนการ
เก่งรอบรู้ทีมเรานี้ หัวใจใหญ่ยิ่ง มุ่งมั่นทำดี
จาก พัฒนานิเทศได้นะครับ ของศึกษานิเทศต่างๆนะครับ
นิเทศดูแลครูให้ก้าวไกล เติมเต็มคุณภา
นะคะอย่างเข้มข้นเลยนะคะดิฉันก็ขออนุญาตโอกาสนี้ค่ะแสดงความขอบคุณอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติค่ะ
พ ทุกแห่ง หน รวมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สม่ำเสมอ
มาร่วมให้คำแนะนำแล้วก็ข้อเสนอแนะที่มีคุณค่า
เคียงคู่กัน ไม่เคยทอดทิ้ง
ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะต่อการประชุม ของรุ่นที่
ก้าวไป
นะคะ
ก้าวไป
วหนึ่งรุ่นที่สามของพวกเรานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ
ยังมั่นคง เพื่อการศึกษาไทยที่ยืนยง
ในโอกาส จาก กรมพัฒนาศึกษานิเทศแต่ละจังหวัดค่ะแล้วก็ลำดับถัดไปค่ะก็จะเชิญท่านผู้ทรงเกียรติมอบศึกษานิเทศที่มีคุณค่ามอบของค่ะให้กับพวกเราค่ะ
เก่งรอบรู้ทีมเรานี้ หัวใจใหญ่ยิ่ง
แล้วก็ลำดับ
มุ่งมั่น
ที่สี่ค่ะก็จะเป็นมอบของหลายสำนักงานเขตค่ะก็เลยขอ
ทำดี เครือข่ายแข็งแกร่งทุกเส้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณ
ทาง
ท่านดรชัยพลแล้วก็ศึกษานิเทศทุกท่านค่ะก็
วหนึ่งรวมพลังสร้างอนาคตสดใส
ในโอกาส
กรุณาครับ
รุ่นสามเขตสิบเจ็ดภาคภูมิใจ
อบรมให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้ เราสามารถเข้าไปให้
เดินไปด้วยใจศึกษานิเทศของแผ่น
การชี้แนะชี้นำกับผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียน
ดิน
เพื่อลูกหลานได้มาทดสอบนะครับ และขอให้น้องประสบความสำเร็จ ตรง แล้วก็มีสิ่งใดที่ผมพอจะช่วยได้โลกเนี่ยตอนนี้กรุงเทพจะลงทุนช่วยละเกี่ยวกับโซ่ นะครับ ประเด็นอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการนิเทศที่ผมยกมาให้ฟังเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า
การทำงาน
ก้าวไป
ต่อเนื่อง
ก้าวไป
นะคะแต่หนูมี
อย่างมั่นคง
นะคะเพิ่มเติมนะคะในส่วนตรงนี้
เพื่อการศึกษา
นะคะคือเราจะทำแบบคือ
ไทย ที่ยืนยง เก่งรอบรู้
มันมีเปลี่ยนแปลงอย่างไรเด็กได้อะไรเขาจะต้องเห็นในตรงนี้ด้วยนะคะในส่วนนี้นะคะ
ทีมเรานี้ หัวใจใหญ่ยิ่ง
อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่าง
มุ่ง มัน ทำดี
ในโรงเรียน
ใน